สวัสดีค่ะ มาพบกับรถก่อสร้างจิ๋วนะคะ วันนี้รถก่อสร้างจิ๋วมาทำเป็นรูปหัวใจด้วย มีรถอะไรกันบ้างเอ่ย รถบด ไฮ เราคือรถบดนะ เห็นเราไหม ว้าว โอ้ย เห็นเราหรือเปล่า เราคือรถ บด ตึง นี่เราคือรถบดนะครับ ของคันต่อไปคือรถคีบ นี่รถคีบ คีบของนะคะ อันนี้เป็นรถเกรด อันนี้ก็จะเป็นรถเกรดเหมือนกัน เกรดเดอร์ อันนี้รถ บดเหมือนกับตัวคันนี้นะคะ อันนี้เป็นแมคโคร คันนี้จะเป็นรถคีบของหนีบของ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นกระบะนะคะ ส่วนเราคือรถเกรด อันนี้คันนี้จะเป็นรถกระเช้า เราก็รถเกรดเหมือนกัน ส่วนเราคือรถบรรทุกนะ หรือว่ารถดั้มเอาไว้ใส่ดินนะ อันนี้ รถ เขาเรียกว่าอะไรอะรถทุบเหรอ อันนี้รถ ขนน้ำหรือ รถ ขนสิ่งปฏิกูลนะคะ รถเจาะ ส่วนเรา คือรถ โฟล์คลิฟต์นะคะ คันสุดท้ายของเราก็คือ รถขนปูนหรือรถโม่ปูนของเรา โอเค วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย